ไฟดีแบตเตอรี่ครับ สาขาอำเภอนางรอง แยกไฟแดงทางขึ้นไปบกสนะครับ ตรงข้ามกับธกสธนาคารธกสนะครับ ตรงข้ามเลย แบตใหม่แบตมือสองนะครับ ราคาเบาๆ นี่พวกนี้แบตมือสองนะครับ ผมมาเติมให้
รอสก่อนนะครับ
มือสอง อันนี้ก็มือสองนะครับ มือสองเยอะ แบตใหม่ก็มีเยอะนะครับ แบตใหม่แบตมือสองราคาเบาๆ นี้เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่ร้าน
ก็มวย
ตรงข้ามธกส นี่ครับ ไฟดีแบตเตอรี่ ตรงข้ามธกสอำเภอนางรองนะครับ สาขาอำเภอนางรอง สาขา ที่หนึ่งนะครับ นางรองจะมีสองที่ ทีมงานจะมีสองที่นะครับ อีกที่หนึ่งอยู่ตรง ตรงข้ามสาธารณสุขนะครับ อีกที่หนึ่ง มีแบตมือสองเยอะเหมือนกันตอนนั้นผมเพิ่งลงไว้ มีประกันนะครับ ราคาเบาๆ ตัวนี้มีประกันให้นะครับ ประกันทุกลูก สองเดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วแต่สภาพกับราคานะครับ แต่ว่ามีประกันทุกลูกแน่นอนครับ โอเค ขอบคุณที่อุดหนุนมาตลอดนะครับ มีของแถมให้นะครับ เสื้อ เสื้อแถมนะครับ อย่าลืมถาม เอาของแถมก่อน เสื้อแถมครับ มีของแถม โอเค ขอบคุณครับ